อัสสลามุอะลัยกุมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการไวยากรณ์ฉบับเข้าใจง่ายสไตล์ครูสุเลมาน ตอนที่ 5 นิยามกริยา และเครื่องหมายของคำกริยา الفعل هو كل كلمة تدل على حدوث الشيء في زمن خاص مثل كتب يجري اسمع คำกริยาคือคำทุกคำที่บ่งบอกถึงการกระทำหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในเวลาเฉพาะ เช่นในเวลาอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต ตัวอย่างเช่น กะตาบา เขียนแล้ว ยัจรี กำลังวิ่ง อิสมะ จงฟัง อาลามาตุลฟิอาลี เครื่องหมายของคำกริยา 1. อิตติซอลุฮูบิตาอิลฟาอิลติดกับตาฟาอิลตาที่เป็นผู้กระทำกริยา มิสลู เช่น กะตับตุ ฉันเขียนแล้ว ชะกัรตา คุณขอบคุณแล้ว 2. อิตติซอลุฮูบิตาอิตตะนีส ติดกับตาตะนีส หรือตาผู้หญิง มิสลู เช่น กะตะบัต เขาผู้หญิงเขียนแล้ว ตักตุบุ เขาผู้หญิงกำลังเขียน อิตติซอลุฮูบิยาอิลมุคอตะบะ ติดกับยะมุคอตะบะหรือยะผู้หญิงบุรุษที่สองจำนวนหนึ่งคน เช่น ตักตุบีนะ คุณผู้หญิงหนึ่งคนกำลังเขียน อุชกุรี เธอจงขอบคุณ อิตติซอลุฮูบินูนิตเตากีดติดกับนูนเตากีดหรือนูนที่ใช้เน้นความหมาย มิสลูละยักตุบันนาเขากำลังเขียนแน่นอน อุชกุรอนนาจงขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อินชาอัลลอฮ์ วัสสลามุอะลัยกุม